กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะนะครับที่ชื่อว่า บรูโน่ ฟอร์นันเดสนะครับผมเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับอัพเลเวลเต็มก็เก้าสิบแปดนะครับผม ค่าพลังนะครับ โอเค ว้าวสุดยอดนะครับ สุกบอลสั้นบอลยาวก็เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับผม การยิงก็เก้าสิบสาม สปีดต้นก็แปดสิบหกโอเค ชิง power ก็เก้าสิบหกนะครับคือยิงแรงยิงไกลนะครับผมโอเคเราไปดูในเกมเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังอยู่ในเกมนะครับผมเจอกับ เนเธอร์แลนด์นะครับค่าพลังก็อยู่ที่ เก้าพัน เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับแต่เป็นบอล เอ่อต้องบอกได้ว่าเป็นหกดาวนะครับระดับหกดาวไม่ธรรมดานะครับ โอเคผมก็จะมาในรูปแบบ สี่สองหนึ่งสาม นะครับผมกอนคุณาโซชาเป็น กุนซือนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมาในรูปแบบ ห้าสองหนึ่งสอง โอ้โห โอ้ เป็น เนเธอร์แลนด์ทั้งทีมนะครับผม โอเคนะครับไปดูในเกมเลย
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
Conditions are absolutely splendid
เริ่มเกมไม่ได้เชน
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
ที่ มัน
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it.
ล็อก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 
It has been the talk of the town,
ปาบอลมาที่แดน กลาง
and uh, the buses have been packed, double-deck buses lining up outside, coaches
ไป คริสเตียโนโร นัลโด มาที่โอ้ ผม จับบอลได้
have carried thousands of away supporters here too,
บอกเลยคำเดียวนะครับว่า ไม่ธรรมดา
and uh, all of it adds up to make a
ดูการต่อบอลดูการต่อบอล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
terrific, a crackling atmosphere.
โอ้
The match, I
มันยอดมาก
ไม่
think, will be quite a spectacle.
บรูโน่ยังไม่ได้บอลเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะบรูโน่ ฟอร์นันเดสนะครับ ดูซิว่าเขาจะได้
This one of the great amphitheatres of the game.
แตะบอลกี่
You are welcome to it
ครั้ง จะได้ส่องไกล ได้เปล่านะครับ
and indeed to one of the grandest fixtures.
มา
As you can see, we've already started here.
บอกไว้เลย ว่านี่จับบอลได้นะครับไป ตรง
Jim, who do you reckon is pivotal?
เมสซี่เมสซี่ย่อเดี๋ยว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 
Yeah, Stefan de Vrij.
โอ้เช่ ไปบรูโน่บรู
He's a, a very clever central defender whose positioning
โน่ทะลุช่อง โอ้โห
and reading of the game
เอริเคน สปีดต้น
are second to none. The way he seems to just know where a pass is headed, and he...
โอ้โห ต้องล็อก ต้องล็อก บรูโน่บรูโน่ใส่โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหคมจริงๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยนะครับผม โอ้โหประเดิม นะครับประเดิมมา
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
ลูกแรกโอ้โห คุ้มมากเลยโอ้โห ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้ของบรูโน่ ฟอร์นันเดสนะครับผม นี่ ซับเต็มเหนียวครับผม ซับเต็มข้อล่อเต็มแข้งต้องบอกว่า โอ เคไปเดี๋ยวจะบอก สุดมันแล้วครับผม นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับ
Deadlock broken. It's one nil.
โอเค
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
ซี่เอซี่ ของบอลไว้นะครับ ถ้าคนไหนชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับช่อง Dragon Gamer นะครับโอเค
Tielemans. Hardly anything between the sides, and it's one nil.
นี่ เราต้องเล่นแบบนี้ทุกคน ถ้าใครอยากชนะ
Messi.
คอมหกดาวนะครับต้องเล่นแบบนี้นะทุกคนนะ
Chan.
ใจเย็นต้องเล่นแบบใจเย็นๆเสมาพี่
Messi.
ไอ้ บูโน่อีกครั้งโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้
He's brushed off the ball there. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
โอ้โหโดนทะลุ นี่ครับขานานี่ ดาวิดดาวิด
And here's Cristiano Ronaldo.
บูโน่อีกทีทะลุด้วยโอ้โหไม่ทะลุทุกคน
Cristiano Ronaldo.
เปิด มา โอเคเริ่มต้นกันใหม่ที่บูโน่
Well played, he saw that coming.
ฟร์นันเดส มาที่
Chan.
แชนแชนโอ้โหเตะไม่ผ่าน
Well, it did look promising to start with, but
เอาเอาเข้าไหม ทำไมไม่เข้าอ่ะ
in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
ยืนทำ แข็งอยู่โอ้ยกูละเงินเอาเอา มึงไปกินเข่าดิ
Weghorst.
เฮ้ยตัดบอลได้แก้ตัวได้สักหนึ่งไปเมสซี่ โอ้โหไปไม่ได้แล้วทุกคน
Breaks on here. He's left his man.
ไปที่ บูโน่บูโน่ทะลุช่องโอ้โหทะลุสวยตรงนี้
Bruno Fernandes. Kane.
เล่นโอ้โหเอ้า มาเมสซี่
De Ligt
เอาไหม
is there and he can get that clear.
โอ้ล้ำหน้า
That's offside. Yes, it is.
บูโน่ ฟร์นันเดสทะลุช่องให้สวยแล้วเมื่อกี้ ยิงไม่เข้า เอาใหม่เอาใหม่ครับเริ่มเกมใหม่นะครับทุกคน มา
Stekelenburg sends that a long way.
ดี บูโน่บูโน่ ไม่เป็นไร
De Roon.
อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกนะอย่าแหลกนะ
Wijnaldum tries lifting it over.
อืมเอา งานงอกแล้วทุกคน
Keeper's ball.
อย่าแหลกอย่าแหลก หมดเวลาครึ่งแรกนะครับผมก็
There's the
จบไปที่หนึ่ง
time whistle.
ศูนย์นะครับผม
There we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
ก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับผมก็หก สิบเปอร์เซ็นต์
Only been that one goal.
ต่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึก
Very, very tight.
เราเหนือกว่านะครับ ก็การ
Well, this team has found a real rhythm to their game.
ยิงก็
The players seem to have clicked well.
ยิงสองลูกเข้ากรอบ หนึ่งลูกนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์
There's good movement off the ball.
ไม่ได้ยิงนะครับผมเปอร์
The passes are sticking.
เซ็นต์การครองบอลเราก็แปดสิบสี่เอ้
No one's afraid to have a go.
ย
Really a cagey game here.
เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลนะครับเราแปดสิบสี่
It's had its moments, and it's one nil at the break.
ของเขาแปดสิบห้า นะ ครับผมโอเคไปครึ่งหลัง ไปไม่เปลี่ยนตัวนะครับผม ส่วนมากผมเล่นผมจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวถ้าไม่จำเป็นนะครับทุกคน ก็
It's the start of another forty-five minutes.
อย่าแหลกอย่าแหลก ทำไม แหลก
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
ผมว่าผม ปรับ ประมาณ นี้
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
เครื่องชอบ ร้อนนะครับทุกคน เฮ้ย
It's anyone's ball.
ปั่นได้ มาที่ดาวิด
Davis.
ดาวิดบูโน่ ฝากบอลไป
Chip through.
โอ้โห โยนไม่ค่อย
And he's there to clear it.
โยน ยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝากมาที่บูโน่อีกครั้ง
Bruno Fernandes.
เอสซี่ เอสซี่ยังไง
Davis.
โอ้ชี
Ball's loose, who's getting there?
ยังได้บอลอยู่นะครับผม ยังหาจังหวะเจาะไม่ได้เลยนะทุกคน
Still just a single goal between the sides.
ทำไมมันลงมาเร็วจัง เราลืมไปนะครับว่าหลังห้าคนนะ มาที่บูโน่อีกครั้ง
Bruno Fernandes, a scorer already in the game.
ล็อกนี่ ไอ้ยะเมสซี่ตรงนี้ปั่นด้วย โอ้โห โอ้โหไม่เข้าครับ ทุกคน
Oh, that's a terrific save from the keeper.
ปั่นลูกนี้
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
น่าจะไม่เหลือนะทุกคน โอ้โหประตู เหนียวมากเลย ลูกนี้เห็นเห็นนะครับ บอลโค้งเห็นเห็นเลย ไม่เข้านะครับทุกคน โอเคผมจะเล่นสูตรนะ มา
Played it short.
สี่เฟชช็อ ต
Nice touch.
ไป บูโน่อีกครั้งยิง
Short. Went for it.
บูโน่ยิง
And the second time.
โอ้โหแปดสิบแปดรอบ
Another chance.
โอ้โห
Ronaldo gets flagged offside.
อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย ยิงหนึ่งยิงสองแม่งไม่ผ่านโอ้โห มันก็เหลือเกิน ไม่ใช่มากันทั้งสิบเอ็ดคนเลยหรือไงครับ ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาถ้าใครอยากชนะคอม หกดาวก็เล่นเหมือนผมนะ สไตล์การครองบอลนะครับ
Stefan de Vrij.
ก็อย่าเข้า พวด
Hoists it forward.
นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะแหลก
And it's Van Aanholt.
โอเคไปนี่ บูโน่บูโน่ไป มิซี่ฝากมาที่บูโน่อีกครั้งบูโน่ไป
Messi.
ทะลุมิซี่ขอวะมิซี่ขอโอ้
Tielemans.
โหไม่
Nicely measured pass.
ส่งลึกเกินไปนะครับ อย่าแหลกอย่าแหลก มา ต้องเล่นสไตล์นี้นะครับ
So, Jim, what are you thinking? Yeah, the ride is still a bit bumpy, Peter, so they're chasing the cushion of a second goal.
เคน โอ้โหเอ้าไม่ถึง ถ้าหลุดเมื่อกี้นะ มึงเอ้ยมีลุ้นนะ
Kane, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became
ครับ บูโน่ขอบอลนะ เคนมาที่บูโน่ ปั่น
too much.
ลูกนี้ โอ้โห มันแหลก
Oh, that should have been two.
สุดยอดนะครับผมเติมเกมดีนะ
Bruno Fernandes really thought he'd scored to settle this contest, and he Struggling to believe being denied.
ครับผมต้องบอกเลย ว่า ร่างนี้เติมเกมดีมากเลย หาช่องหาช่องว่างได้แบบ
Patrick Van Aanholt.
ยอดมากครับคุณ บรูโน่ เฟอร์นันเดสมา
And here's Depay,
ไปเฮ้ย เฮ้ย
looking to force his way through.
ไล่ ไปเรื่อย นี่นะครับทุกคนประมาทไม่ได้
Memphis Depay.
โอ้โห โดนจนได้ครับทุกคน
They've scored! Right back in it!
ลูกนี้
Almost no time remaining.
เดฟาย เมสซี่เด
Game still on.
ฟายโอ้โหยิง
The Netherlands are certainly a team that knows how to play their football as stylishly as you'll see.
ต้องบอก ว่าการต่อบอล คม มาก ยอด
Tiki-taka at its very best, and they back it up with goals.
ต้อง ยอมรับนะครับว่า ลูกนี้เขายิงดีจริงๆนะครับ ผู้รักษาประตูเราก็
That has certainly made things interesting.
มีสิทธิ์นะครับโอเคเริ่มใหม่นะครับเหลือเวลาอยู่
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
ภาพแหลกนะครับ ถ้าภาพถ้าเครื่องไม่แหลกนี่น่าจะสนุกอยู่
And here's Messi.
มาที่เอาโอเค
Bruno Fernandes
ปั่นทั้ง
seeks to shoot.
โอ้ไม่น่าปั่นเลยนะครับ
An attempt that well Bruno Fernandes quickly realised that he could have a pop.
โอเค ไม่น่าเล่นเลยนะครับ
Not his best.
อยากจะโชว์เหนือบ้างงั้นนะครับแต่ไม่สำเร็จ ไม่เป็นไรนะครับเราเริ่มกันใหม่ครับเดี๋ยว
Blind.
โอ้เวลาก็จะหมดแล้วทุกคนนะ
Deep into stoppage time.
โอเคของบอลแหมมึงจะเอา ทำไมมันเอ้ยเอ้ย มาบูโน่โอ้โห
So that's it. It is all over.
จบแล้วทุกคน
So it's ended in a draw, draft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
หนึ่ง หนึ่งนะครับผมก็โอเคนะครับผม เกม นี้นะครับ บรูโน่เฟอร์นันเดสเรานะครับ
An intriguing contest
ก็ถือว่าเล่นได้ดี
for a result which at least partly satisfies all.
การเติมเกมนะ ครับ
What do you take away from it all, Jim?
ใช้ได้นัก
A rather flat performance for me when we expected something a lot stronger.
บรูโน่เฟอร์ นันเดสเรานะครับได้ ให้ไป
I think they thought the win would just come to them, and it didn't.
ถือว่า เล่นดีอยู่นะครับ
To Jim alongside me as the fans make their way home.
การเติม เกมการ ทะลุ ช่องการหาตำแหน่งที่ว่างนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ